คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับที่ตอนนี้ all time high แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา Bitcoin จะไปถึงที่เท่าไหร่ถือว่ากาวอยู่พอสมควร แล้วก็จริงๆไม่ได้กาวแค่อย่างเดียวเนาะแต่ก็มีข้อมูลอะไรรองรับอยู่พอสมควรนะก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับรวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับ Solana Terra Ethereum นะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆของ Altcoin เนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะน่าจะชื่นชอบกันนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไม่ได้นะช่วยผมหน่อยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้หน่อยเนาะแล้วก็ถ้ากดไลค์เนี่ยวิดีโอมันจะได้ feed ขึ้นไปเยอะๆขึ้นคนไทยจะได้ที่จะรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กันได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin นะครับอยู่ที่ 65,000 นะครับEthereum 4,200 นะครับ BNB 501 นะครับ Cardano 2.23 Solana นะครับ185 นะครับ XRP 1.14 แล้วก็ Polkadot 44 Dogecoin 0.25 นั่นเองนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ Safe Moon นั่นเองนะโอ้เซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรนะ Safe Moon นะเติบโตมากว่า 22% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆ ตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีSolana นะครับผมแล้วก็ Enjin แล้วก็ Flow นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถือเหรียญต่างๆ เหล่านี้อยู่ด้วยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ หลายๆคนตื่นเต้นแล้วก็ ชื่นใจฟินๆอยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของ Bitcoin ได้ทำ all time high เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเป็นในเรื่องของการที่มาของ Bitcoin Future ETF นั่นเองเนาะที่ทำให้โมเมนตัมตลาดเนี่ยเกิดความคึกคักเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมคือถ้า จะย้อนกลับไปต่ำจุดต่ำสุดเลยเนี่ยก็คือประมาณ 30,000เนาะในช่วงประมาณสักวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับตอนนี้ก็เติบโตมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับจุดต่ำสุดนะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆ Bitcoin นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cycle Peak เนาะหรือว่าโอ้เกาๆนิดนึงนะครับหรือว่าเป็น ข้อมูลวิเคราะห์แล้วกันเนาะถ้าเทียบย้อนกลับไปเนี่ยหรือว่า pattern เนี่ยมันควรที่จะประมาณแบบไหนนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางคุณเอลเลนอูนั่นเองนะครับก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะไป peak ประมาณ 250,000นั่นเองซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ประมาณนี้เนาะคือถ้าไม่แสนต้นๆก็จะทะลุไป 250,000เลยประมาณนั้นนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเป็นแบบไหนจริงๆหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมก็อยากที่จะให้มัน ขึ้นไปเยอะๆอยู่แล้วนะอันนี้ก็ ต้องรอติดตามกันดูนะผมไม่มีใครบอกได้จริงๆว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับในเรื่องของตัว Fibo เนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองเข้าไปที่ Twitter นะครับผมของคุณไอเลนอู ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจกันในเรื่องของตลาด bull market ที่มีโอกาสที่จะเติบโตหรือว่าถึงในขณะนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็ควรที่จะพุ่งขึ้นไปถูกต้องไหมฮะ แล้วมันจะไป peak ตอนช่วงไหนหรือว่ามันจะนานประมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปแต่จริงๆแล้วข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันอาจที่จะไม่ได้มีอะไรมากมายนักเท่าไหร่เนาะก็คือมีอยู่แค่ 2 ครั้งก็คือปี 2013 แล้วก็ 2017 นั่นเองนะซึ่งตอนปี 2017 เนี่ย bull market เนี่ย ขยายนะครับผมหรือว่า มันยืดออกไปประมาณ 35% จากเดิมตอนปี 2013 นั่นเอง ซึ่งถ้าเรามองว่าโอเคปี 2021 เนี่ย มันจะ ยืดออกไปอีก 35%นะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ ราคา Bitcoin นะครับไป peak หรือว่าไปแบบ top หรือว่าไปดอยอะไรแบบนี้หรือว่าพุ่งขึ้นไปสูงมาแล้วก่อนที่จะลงมาเนี่ยโอเคอาจจะเป็นช่วงประมาณสัก Q1 ปีหน้าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าปกติแล้วเวลามัน peak มันก็จะ peak ช่วงปลายปีใช่ไหมฮะถ้าเป็น ของตอนปี 2013 อะไรแบบนี้แต่ 2021 อาจที่จะนานกว่านั้นแล้วก็อาจที่จะไม่ได้ peak เหมือนตอนปี 2013 แล้วก็ 2017 แล้วเพราะว่า Market Cap มันใหญ่มากแล้วนะมันคงไม่สามารถที่จะ peak อะไรได้แบบนั้นแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจที่จะผิดก็ได้เพราะว่า 2013 2017 เรายังไม่มีสถาบันการเงินต่างๆเรายังไม่มี ETF เรายังไม่มี Michael Saylor หรือว่าเรายังไม่มีบริษัทดังๆอะไรต่างๆที่จะเข้ามาถือนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับถ้าก็มีโอกาสแล้วกันเนาะที่จะไป จบประมาณ Q1 ปีหน้านะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ คุณลาร์กเดวิดกันบ้างนะครับเขาก็ได้บอกนะว่า bear trap over นะครับหรือว่า trap กับดักหมีนะครับผม จบไปเรียบร้อยแล้วก็คือเราอยู่ประมาณตรงนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ประมาณช่วง bear trap หรือว่าช่วงที่ราคามันตกลงมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ๊งมันจบแล้วหรือเปล่า Bitcoin ลงไปถึง 30,000 จีนแบนทุกคนออกมาบอกว่า Bitcoin จะเหลือ0 Bitcoin จะเหลือ 15,000 อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปเนาะ เขาบอกว่า bear trap is over นะครับ และอะไรที่จะมาฮะตอนนี้เรายังอยู่ในช่วง media attention นะหรือว่าในช่วงที่สื่อต่างๆให้ความสนใจกันในณขณะนี้นะก็ ถ้าใคร ขายไปเพราะ trap นี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะอาจที่จะพลาดโอกาสอยู่พอสมควรนะฮะโอ้โห นะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับผมเรายังอยู่ในช่วงนี้อยู่เนาะถ้าเป็นไปได้ถ้ามันเป็นไปตามแบบนี้ก็อาจที่จะพาราโบลิกอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ กลับลงมาเป็น bear market หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะโอเค ทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณจิมแคมเมอร์อันนี้ถือว่าเป็นมีมสนุกสนานแล้วกันนะครับเขาก็ได้คือคุณจิมแคมเมอร์เนี่ย เคยได้ออกมาบอกนะว่าเขาขาย บิตคอยออกไปหมดแล้วนะครับผมในตอนที่China crackdown เนาะหรือว่าตอนที่ China หรือว่าจีนได้แบนนั่นเองจิมแคมเมอร์ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกือบหมดนะ ก็พอล่าสุด Bitcoin all time high นะครับนะเครียดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นมีมสนุกสนานนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะฮะก็ประมาณนั้นนะ <laughs> โอเคทีนี้ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข้อมูลที่ สถาบันการเงินต่างๆ ให้ความสนใจมาก แล้วหรือเปล่าในขณะนี้สำหรับ Bitcoin นะครับคือเป็นในเรื่องของล่าสุดที่โอเค Bitcoin ETF Future ได้มาใช่ปะก็คือเป็นตัว trigger ที่ชื่อว่า BITO ถูกต้องไหมของ ProShare เนาะแต่ประเด็นคือการที่ Bitcoin ได้เปิด Future ปุ๊บ แล้วมันมี volume ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ มันสูงจนขนาดว่า ทะลุ1 billion ทะลุ1 billion ใน 1 วันกว่าๆประมาณ1วันเกือบ2วันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตว่า Gold ETF นะฮะ ยังไม่ได้เร็วขนาดนี้เลย หมายถึงว่า Bitcoin เนี่ย แรงกว่า Gold ETF ด้วยซ้ำแรงกว่าทอง ETF อีกนะครับเพราะว่าทองเนี่ยกว่าที่จะใช้เวลาถึง1 billion เนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง 3 วันนะฮะในตอนปี 2004 เนาะ ทองใช้เวลา 3 วัน Bitcoin ใช้เวลาวันหน่อยๆเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ สถาบัน FOMO หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ที่ผมคิดว่าที่เข้ามาใน ETF อันนี้ก็คงไม่รู้มาจากสถาบันอะไรหรือเปล่า หรือว่าแบงก์หรือว่าบริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ย ตอนนี้ FOMO นะฮะก็รายย่อยอย่างเราก็กลัวตกรถใช่ไหมฮะผมก็คิดว่ารายใหญ่ก็อาจจะกลัวเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแรงเหลือเกินนะฮะแรงกว่าทองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วกันเนาะอีกหนึ่งเรื่องที่มองว่าสถาบันหรือว่ารายใหญ่กลัวตกรถนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของล่าสุดทางพิมโก้ เตรียมที่จะซื้อ เพิ่มนะครับผมในเรื่องของคริปโตเนาะแต่เขาไม่ได้บอกว่า จะซื้ออะไรนะครับ แต่ผมมองว่าก็คงหนีไปไม่พ้น Bitcoin Ethereum แหละฮะถ้าสถาบันจะซื้อนะฮะคงจะไม่ไปซื้อเหรียญตัวอื่นนะ ก็คงเป็น Bitcoin กับ Ethereum หรือไม่ก็ Solana ADA อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ผมมองว่าน่าจะเป็น Bitcoin นะครับผมก็เตรียมที่จะวางแผนในการซื้อเพิ่มเติมนะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าทางพิมโก้ ซื้อไปเท่าไหร่นะก็ถือว่าใหญ่มากๆสำหรับตัวกองทุนนี้เพราะว่าถือ asset อยู่ราวๆ2.2 trillion นะฮะ อันนี้เป็น manager หรือว่าผู้จัดการกองทุนของกองนี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC เองเลยนะครับผมอันนี้นะเจ๋งมากสำหรับคุณแดเนียลนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC เนาะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงสำหรับสถาบันต่างๆ หรือว่าช่วงนี้กำลัง กลัวตกรถ FOMO อยู่พอสมควรนะครับสำหรับสถาบันนะทีนี้ต่อมาเราพูดถึง Bitcoin กันไปซะเยอะแล้ว เรามาดูในเรื่องของ altcoin ต่างๆ กันบ้างนะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตอนนี้น่าจะสังเกตว่า altcoin market cap ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1.4 1.5 trillion เนาะ ถ้าเราดูกลับไปถ้าเราเปรียบเทียบตอนปี 2017 ล่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ ไอ้เส้นสีฟ้าๆนี้คืออัตราการเติบโตของตอนปี 2017 นั่นเองเนาะซึ่งถ้ามันเป็นไปตามแบบนี้จริงๆ ก็มีโอกาสที่จะ break กำลังที่จะ break แล้วสำหรับ altcoin ต่างๆนะฮะ ก็ ไม่รู้สิว่าจะเป็นยังไงสำหรับ altcoin ในณขณะนี้เนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก็ตอนนี้นะครับผม Ethereum break all time high ไม่ใช่ break all time high ขออภัยกำลังที่จะถึง all time high แล้วนะฮะจะสังเกตว่าตอนนี้ Ethereum อยู่ที่ 4,200 ใกล้ที่จะถึง all time high แล้วนะฮะสำหรับ Ether เนาะ ก็ถ้ามันจะ break all time high ก็ไม่แปลกอะไรนะฮะขอเอาใจช่วยสำหรับ Ethereum ด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลต่างๆกันบ้างว่า ทำไม Ethereum ถึงมีโอกาสที่จะ all time high นะฮะหรือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะเป็นเรื่องของล่าสุดทาง Grayscale CEO นะก็ได้ออกมาบอกว่า กลตนะครับจะไฟเขียว โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะ จะไฟเขียวสำหรับ Ethereum ETF ตอนนี้เรามี Bitcoin ETF แล้วถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้ามี Ethereum ETF ล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม ดูกันอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ ผมก็คิดว่าน่าจะส่งผลให้ โอ้ ไม่อยากจะคิดภาพนะฮะ เพราะว่าสมมติถ้า Bitcoin เติบโต 4 เท่าได้ใช่ไหมผมก็คิดว่า Ethereum มันควรที่จะเยอะกว่านั้นนะฮะ อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ ก็ รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกัน แต่ก็ถ้าก็มีโอกาสแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูที่ทาง CME Group เนี่ย เขาก็มี Ether Future อยู่แล้วนะ Ether Future are here นะครับ มาแล้วนะครับผมสำหรับ CME Group นะก็ขึ้นอยู่กับว่ากลตอเมริกาจะ approve หรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามกันดูอย่างใกล้ชิดเนาะ โอเค รวมถึงนะครับผมล่าสุดเป็นในเรื่องของ DeFi นะครับผมที่ all time high แล้วก็peak มากๆในช่วงนี้นะครับ come back แล้วนะครับผมสำหรับวงการ DeFi ต่างๆเนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ในขณะนี้ TVL อยู่ที่ 233 billion เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมากกว่า high เดิมที่เป็นสักช่วงกลางๆปีก่อนที่ตลาดจะ crash ก่อนหน้านี้เนาะตอนนี้peak เข้าไป 233 billion หรือว่า 200,000 กว่าล้านเหรียญแล้วนะครับ โอ้ comeback แล้วเนาะก็อันนี้รวมถึง Aave Binance Smart Chain AVAX อะไรก็ว่ากันไป รวมทั้งหมดแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะจะว่าจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึง user หรือว่า unique address หรือว่าคนที่เข้ามาในโลก DeFi ตอนนี้ก็อยู่ที่ 3.5 ล้าน wallet แล้วนะฮะ ถือว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็น all time high อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Dune Analytics นั่นเองนะ อันนี้ก็ โอ้ DeFi มาแล้วนะ DeFi มาแล้วเนาะ รวมถึงนะครับ Stablecoin ตอนนี้หรือว่า USDT ก็ได้ทำการ break หรือว่าเติบโตพุ่งขึ้นมาอย่างหนักนะครับ จะ 10 billion แล้วนะฮะสำหรับตัว Market Cap ของ Tether เนาะ ก็หลายคนอาจที่จะไม่ชอบ Tether ใช่ไหมฮะ ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่า คนจะไปใช้ stablecoin สกุลอื่นบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้ Tether ถือว่าเป็นผู้นำอยู่นั่นเองนะในเรื่องของ stablecoin ในณขณะนี้นะครับ ทีนี้โอเคเราพูดถึง stablecoin เนี่ยผมขอ มาเริ่มต้นที่ Terra ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตในช่วงนี้เพราะว่าราคาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเติบโตวันนี้เติบโตมากว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ Terra หรือว่าเหรียญ Luna นั่นเองซึ่ง Terra กับ Luna ผมก็ได้พูดถึงในช่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะรวมถึงข้อมูลในส่วนของตัว Exclusive Content หรือว่าวงในก็ได้ พูดถึงไปแบบเยอะเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็คิดว่าคนที่อยู่ใน วงในน่าที่จะได้ข้อมูลกันไปเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหาคนที่ไม่ได้ support ตรงจุดนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบ Terra อยู่แล้วนะฮะ ก็น่าที่จะฟินๆอยู่พอสมควรนะครับก็ล่าสุดนะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผม Terra เนี่ย เปิดในเรื่องของตัว IBC เรียบร้อยแล้วหรือว่า Inter Blockchain Communication เรียบร้อยแล้วนะก็คือจะสามารถที่จะให้ chain ต่างๆที่ อยู่ใน IBC เนี่ย คุยกันได้นะครับผมคุยข้าม chain กันได้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับผมเป็นในเรื่องของตัว Columbus 5เนาะที่จะสามารถจะทำให้การ burn อะไรต่างๆเนี่ย burn เยอะขึ้นแล้วก็การที่ทำให้เหรียญ UST มีการต้องการใช้ที่จะใช้งานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เลยได้ทำให้ Luna ถูกการ burn ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะนี่ผมมองว่า Terra น่าสนใจมากๆในช่วงนี้นะครับรวมถึงล่าสุด Terra นะครับก็ได้ integrate ร่วมกับทาง Trust Wallet เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ น่าสนใจมากๆนะครับผมน่าสนใจมากๆเนาะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าอนาคตจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ เพิ่มขึ้นไปอีกหรือเปล่าแต่ผมมองว่า Terra น่าสนใจเนาะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นทีมที่เกาหลีที่ค่อนข้างดังแล้วก็ คือทำ stablecoin ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีTerra USD Terra เกาหลี Terra Euro Terra SDR อะไรก็ว่ากันไปเคยมี Terra ไทยบาทด้วยนะแต่ผมไม่รู้ว่าเหมือนจะโดนสั่งห้ามไปหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้เงียบไปแล้วนะฮะก็ ถือว่า Terra ใหญ่อยู่พอสมควรนะอันนี้ต้องรอติดตามแล้วก็จับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรวมถึง ทางเจ้าของนะครับก็ได้ออกมาบอกนะครับว่า กำลังที่จะมีโปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์กว่า 160 โปรเจกต์นะเตรียมพร้อมนะฮะที่จะเปิดตัวนะครับผม ในปลายปีนี้หรือว่าประมาณปีหน้านะฮะ และคิดดูถ้ามีอีก 160 โปรเจกต์ที่อยู่ใน Terra Network เติบโตขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Solana กันบ้างวันนี้ก็เติบโตมา ไม่แพ้Terra หรอกครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 18% มั้งสำหรับ Solana นะหลายคนก็รอมานานแล้วนะฮะ เบรกสักทีเนี่ยหรือว่าขายไปแล้วนะครับผมพอขายปุ๊บพุ่งปั๊บอะไรแบบนี้เนาะ ก็ คงยังไม่ขายหรอกมั้งนะครับผมน่าจะฟินๆแล้วก็น่าจะ สบายตัวเลยนะครับผมสำหรับ Solana เนาะก็ล่าสุด peak มากๆเนาะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากข่าวล่าสุดนะครับเป็นเรื่องของตัว Hackathon ก็คือตอนนี้มีคนที่เข้ามา submit นะครับอยู่ที่ 1,800 คนนั่นเองนะครับผมหรือว่า ทีมอะไรต่างๆเนี่ยประมาณสัก 568 โปรเจกต์ ที่เข้ามา ที่จะเหมือนแบบเข้ามาที่ Ignition Hackathon หรือว่าประมาณว่าเข้ามาแข่งขันกันนั่นเองว่าจะมีโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาชิงเงินรางวัลของ Solana ได้นั่นเองเนาะหรือว่าพูดในอีกง่ายๆเลยว่า กำลังจะมีโปรเจกต์อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นใน Solana Blockchain นั่นเองนะครับรวมถึง NFT ของ Solana ก็เติบโตแรงไม่แพ้กันนะครับผมได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็มีคนไว้ใจจ่ายเงิน NFT ในบล็อกเชน Solana เยอะด้วยนะครับไม่ได้มีแต่แค่ Ethereum ที่คนยอมจ่ายตังค์นะตอนนี้ Solana ก็มีคนยอมจ่ายตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเด็กอายุ 14 ปีล่าสุดเนาะ ทำ NFT นะครับผมขายไปกว่า 14 ล้านบาทนะฮะ 14 ล้านบาทบน NFT ของ Solana นะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Peace Sunday นั่นเองนะฮะ Peace Sunday ขายได้ไปกว่า 435,000 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง หน้าตาของ Peace Sunday ก็นี่เลยฮะ ประมาณแบบนี้นะครับผมประมาณแบบนี้ ขายที่ไหนขายที่Magic Eden นั่นเองนะครับผมก็เป็นMarketplace ที่ใช้ Solana นั่นเองนะอันนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของ NFT นะ คิดว่าบล็อกเชน Solana อาจจะเป็นโอกาสสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะเนี่ยขาย2โซนะครับ 0.59 โซอะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมายนะฮะก็น่าสนใจดีสำหรับ Solana ในช่วงนี้นะถือว่ายินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงเหรียญ DeFi ต่างๆนะครับผม หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Solana เนี่ย ก็ทำการพุ่งอย่างต่อเนื่องนะ7วันนะครับ Solum เติบโตมากว่า 85% นะฮะ เติบโตมากว่า 85% เหรียญ Crop เติบโตมากว่า 71% Cotto 31% Solar Tulip Protocol อะไรก็ว่ามาเติบโตมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็หลายคนถ้าพลาดแล้วก็ตกรถ Solana จริงๆแล้วมันก็มีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่อยู่บน Solana แล้วก็ มีเหรียญอะไรให้กับเราได้ลงทุนก็อาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลองศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเนาะ และ NFT บน Solana ก็เติบโต เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ Floor Price ค่อนข้างสูง Solana Monkey Business เนี่ยโอ้โห Floor Price อยู่ที่215 โซนะฮะโอ้โห ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเนาะก็ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับ Solana เนาะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆโซด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจตรงนี้ให้กับผม หน่อยเนาะแล้วก็ถ้าใครที่ต้องการสนับสนุนช่องนี้สามารถที่จะกดปุ่มจอย ตรงนี้ได้เลยนะครับกดปุ่มจอยได้เลยเนาะหรือว่าจะกดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ตรงสั่งซื้อกาแฟหรือสมัครรับสมาชิกExclusive Content ก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการ support ทีมงาน Crypto Dog และกันที่จะให้มี resource มีเงินเดือนอะไรต่างๆไป ทำงานนะครับ Subscribe อะไรต่างๆมาเอารวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆได้เป็นประโยชน์กันนั่นเองก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารที่ผมรวบรวมมาให้น่าจะชื่นชอบ กันนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปในกลุ่ม Discord สามารถจะเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลกันไปสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับผู้โชคดีนะครับที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณ สหรัฐมาลาสุวรรณนั่นเองนะครับผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDog ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อจัดโฮอิตไปให้นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับคำถามประจำวันนี้คือไม่ได้มีคำถามอะไรนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับ Solana หรือว่าเหรียญอะไรต่างๆหรือว่าอยากที่จะมีอะไรเสริมผมคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้เลยนะเพื่อนๆคนไทยด้วยกันที่เข้ามาอ่านน่าที่จะได้ประโยชน์แล้วก็จะได้เหมือนไทยช่วยไทยนะครับจะได้รับข้อมูลข่าวสารกันได้อย่างท่วงทัน แล้วก็เป็นประโยชน์อะไรแบบนี้เนาะก็ยังไงช่วยๆกันนะครับยังคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหรือว่าจะกดปุ่ม join support ช่องนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ